ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา กราบเรียนอาจารย์วิโรจน์กุลโลจน์ปัญญา กราบเรียนศิษยาภิบาลอาจารย์นันอาจารย์ออนและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะในค่ำคืนนี้นะคะที่เราได้จะเจอกันณสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าพี่น้องตื่นเต้นนะคะ ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็เห็นพี่น้องนะคะหน้าตาชื่นบานนะคะเข้ามาณสถานที่แห่งนี้นะคะเต็มไปด้วยความอิ่มเอมนะคะแล้วก็เข้ามา ด้วยความตั้งใจแล้วก็เข้ามาณสถานที่แห่งนี้นะคะพี่น้องเข้ามาเลือกนะคะเก้าอี้ตัวนั้นเลือกเก้าอี้ตัวนี้นะคะว่าเราจะนั่งตรงไหนดีนะคะใช่ไหมพี่น้องเลือกไหม เลือกที่จะนั่งไหม เลือกบางคนเห็นเอา กระเป๋ามาวางไว้เลยเอาไอ้นั่นมาจองไว้เลยนะคะเราเลือกนะคะเลือกที่จะนั่งนะคะแล้วยืนล่ะพี่น้องเลือกที่จะยืนไหม ยืนที่เหม็นๆอยากยืนไหม ไม่อยากนะคะแล้วก็เดินก็เช่นเดียวกันเราก็จะเลือกเดินในที่ที่ปลอดภัยเดินในที่ดีๆที่เฉอะแฉะเราก็ไม่เดินใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะในค่ำคืนนี้ดิฉันก็จะมาแบ่งปันนะคะ ให้กับพี่น้องนะคะใน หัวข้อ ฉลาดในการเลือกค่ะในสดุดีนะคะบทที่ 25 ข้อ 12 ถึงข้อ 13 นะคะผู้ใดเล่าเป็นคำไพผู้ใดเล่าเป็นคนยำเกรงพระเจ้าพระองค์จะทรงสั่งสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือกได้เขาเองจะอาศัยอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองและลูกหลานของเขาจะได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ค่ะพี่น้องเราอธิษฐานร่วมกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าในค่ำคืนนี้เราขอบคุณพระองค์ขอองค์พระเจ้าที่จะโปรดทรงนำเราและสถิตอยู่กับเราณสถานที่แห่งนี้พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ที่จะทรงโปรดเมตตาในคำที่ข้าพเจ้านั้นจะแบ่งปันพระวจนะคำของพระองค์ในค่ำคืนนี้ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดเมตตาขอการเจิมขอการสถิตขอการนำพระบิดาเจ้าข้าและเปิดตาใจพี่น้องของเราที่จะได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสกับเขาเพื่อที่เขาจะเลือกและเดินและยืนในทางที่ดีๆพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณองค์พระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนค่ะพี่น้องคะพระวจนะคำของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้ว่าผู้ใดที่ยำเกรงพระองค์ผู้นั้นจะมีสิทธิ์เลือก และเขาก็จะได้รับการสั่งสอนนะคะให้เขาอยู่ในทางของพระเจ้าเพื่อที่จะได้แผ่นดินของพระเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์แต่พี่น้องคะเราจะเลือกอย่างไร เราจะเลือกอย่างไรเราถึงจะได้แผ่นดินนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ค่ะประการที่หนึ่งค่ะ เลือก ในการที่จะนั่ง ฉลาดเลือกในการที่จะนั่งค่ะในลูกาบทที่10ข้อที่39นะคะ มาธา มีน้องสาวชื่อมารีและมารีก็นั่งใกล้พระบาทพระเยซูฟังถ้อยคำของพระองค์ด้วย พี่น้องคะมารีนั่งอยู่ใกล้พระเยซูคอยฟังคำสอนคำสั่ง แล้วก็สิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วเขาก็เลือกสิ่งนั้นเป็นเพียงสิ่งเดียว คือนั่งใกล้พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ลูกาบทที่ 14 ข้อที่ 10 ค่ะ ลูกาบทที่ 14 ข้อที่ 10 ค่ะ เมื่อท่านได้รับเชิญแล้วจงไปนั่งในที่ต่ำก่อน เพื่อว่าเมื่อท่านเจ้าภาพมาดู มาพูดกับท่านว่าสหายเอ๋ยจงเลื่อนไปนั่ง ในอันที่มีเกียรติและท่านจะได้เกียรติต่อหน้าคนอื่นหลาย ต่อหน้าคนทั้งหลายที่ร่วมโต๊ะด้วยกันนั้น ในพระคำตรงนี้นะคะได้บอกถึงการที่จะให้เรารู้จักให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่และให้เรารู้จักที่จะถ่อมตัวนะคะเพื่อที่จะได้รับเกียรตินั้นๆด้วยนะคะในวิวรณ์ค่ะบทที่ 3 ข้อที่ 21 แล้วก็ 22 นะคะผู้ใดมีชัยชนะเราจะให้ผู้นั้นนั่งกับเราอยู่บนพระที่นั่งของเราเหมือนกับที่เรามีชัยชนะแล้วและได้นั่งกับพระบิดาของเราบนพระที่นั่งของพระองค์ใครที่มีหูก็ฟังข้อความซึ่งพระวิญญาณได้ตรัสเอาไว้แก่คริสตจักรทั้งหลายเถิด พี่น้องคะ ทุกท่าน ในวันนี้นะคะพระเจ้าบอกกับเราให้เราเลือกที่จะนั่งกับเรา ก็เหมือนมีชัยชนะแล้วก็เปรียบเสมือนว่าได้นั่งกับ พระที่นั่งของพระองค์ค่ะและในวันนี้พี่น้องของเรานะคะได้ยินข้อความที่ได้กล่าวไปนะคะซึ่งพระวิญญาณได้ตรัสกับเราในค่ำคืนนี้แล้วอาเมน ได้ยินแล้วนะคะว่า เรามีชัยชนะนะคะในสดุดีนะคะบทที่ 84 ข้อที่ 10 ค่ะให้เราอ่านพระคำด้วยกันค่ะสดุดีบทที่ 84 ข้อที่ 10 ค่ะเราจะอ่านด้วยกันนะคะ
เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่นข้าพเจ้าจะเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศของพระเจ้าของข้าพเจ้าดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอธรรม
ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะในพระคัมภีร์ก็บอกเอาไว้แล้วนะคะว่าในวันเดียวนะคะบริเวณพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าดีกว่าพันวันในที่อื่นเลยนะคะพี่น้องคะไม่มีที่ใดๆจะสุขเกษมเท่าที่เรามานั่งในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วอาเมน ค่ะลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 42 นะคะลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 42 ค่ะซึ่งสิ่งซึ่งต้องการนั้นมี แต่สิ่งเดียวมารีได้เลือกเอาไว้ส่วนดีนั้นใครจะชิงเอาไปจากเธอก็ไม่ได้ พี่น้องคะในวันนี้สิ่งที่เราเลือกแล้วก็ไม่มีใครมาแย่งเราไปเลย เช่นเดียวกันนะคะพี่น้องวันนี้ในสถานที่แห่งนี้ที่เราเข้ามาอย่างเมื่อกี้ที่กล่าวไว้คือเราเข้ามาเนี่ยเรามาเลือกที่นั่ง เพื่อที่ว่าเราจะได้มานั่งใกล้ๆนั่งในที่แห่งนี้นะคะไม่มีใครเลือกบางคนเอาของมาวางไว้เพื่อว่าเนี่ยฉันเลือกแล้วนะฉันจองแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดและเลือกที่จะการมานั่งต่อหน้าองค์พระผู้เจ้าด้วยกันอาเมน ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะในค่ำคืนนี้ค่ะประการที่2ค่ะเลือกที่จะยืน ประการที่2ค่ะเลือกที่จะยืนฮาบากุกค่ะบทที่2ข้อที่1ข้าพเจ้าจะยืนรอเฝ้าดูข้าพเจ้าจะยืนที่หอคอยและมองออกไปเพื่อฟังดูว่าพระองค์จะตรัสอะไรแก่ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะทูลตอบพระองค์เกี่ยวด้วยเรื่องการร้องทูลข้าพเจ้าอย่างไร พี่น้องคะในพระคัมภีร์ได้บอกกับเราไว้ว่าให้เรายืนเฝ้าที่หอคอย ยืนเฝ้าดูยืนเฝ้ามองเพื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยจะตรัสอะไรกับเราจะบอกอะไรกับเราในขณะที่เราร้องทูลเกี่ยวกับเรื่องราวของเราร้องทูลเนี่ยกับความที่เราเป็นทุกข์ใจอยู่ในเวลานี้และเราก็ต้องเฝ้ายืนรอคอยคำตอบจากพระเจ้าด้วยนะในสดุดีบทที่19ข้อ7ถึง8ในสดุดีบทที่19ข้อ7ถึง8กฎหมายของพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณกฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอนการกระทำของคนรู้น้อยมีปัญญา กฎเกณฑ์ของพระเจ้ารอบคอบฟื้นฟูจิตวิญญาณกฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอนกระทำให้คนรู้น้อยมีปัญญาข้อบังคับของพระเจ้านั้นถูกต้องกระทำให้จิตใจเปรมปรีพระบัญญัติของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์กระทำให้ ดวงตากระจ่างแจ้ง พี่น้องคะในวันนี้พี่น้องเลือกที่จะยืนอยู่บนพระคำของพระเยซูคริสต์เจ้าพระธรรมของพระเจ้าทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา ทำให้จิตใจของเรานั้นอิ่มเอมไปด้วยความสุขอิ่มเอมไปด้วยความบริบูรณ์แล้วก็พระบัญญัติของพระเจ้านั้นทำให้ดวงตาของเรากระจ่างแจ้งสามารถมองเห็นวิเคราะห์สิ่งต่างๆแยกแยะดีชั่วได้อาเมน ค่ะโยชูวาบทที่1ข้อที่8ค่ะโยชูวาบทที่1ข้อที่8อย่าให้ถึงสือธรรมบัญญัตินี้ห่างออกจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้รางวัลที่กระทำตามข้อที่เขียนไว้ทุกประการแล้วเจ้าจะมีความเจริญแล้วเจ้าจะสำเร็จเป็นอย่างดี พี่น้องคะเราต้องติดสนิทกับพระเจ้า ติดห้องประชุมติดโบสถ์ เพื่ออะไรคะเพื่อให้พระคำนั้นติดปากของเราและให้เราที่จะไปทำตามคำสั่งสอนให้ถูกต้องท่านจะได้ไม่ดื้อไม่รั้น และพี่น้องคะในวันนี้ที่ท่านมายืนในสถานที่แห่งนี้สถานที่ของพระเจ้านะคะไม่ ท่านไม่ต้องไปเถียงไปถามเลยทำตามอย่างเดียวแม้ไม่เห็นด้วยเกิดผลสำเร็จแน่นอนอาเมน ประการที่3สดุดีบทที่119ข้อที่1 105สดุดีบทที่19ข้อที่105พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับเท้าของพระองค์ พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พี่น้องคะในวันนี้เราเลือกที่จะเดินคือเดินในพระคุณของพระเจ้า ด้วยการตอบแทนพระคุณของพระเจ้า ในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพระเจ้า เพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมส่องทาง เป็นโคมส่องเท้าสำหรับเราทุกคน ฉะนั้นเราจึงไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆ เพราะว่าเราได้เดินในทางของพระเจ้าแล้ว อาเมน แม้เจออุปสรรค แม้เจอปัญหา พระเจ้าจะนำเราให้ผ่านพ้นไปได้ เพราะพระเจ้าอยู่กับเรา สดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 24 ค่ะ บทสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 4 แม้ข้าพระองค์เดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพกรของพระองค์โล้มเร้าข้าพระองค์ เล้าโลมข้าพระองค์ ข้าพเจ้าจะรอคอยดูการปกป้อง พระเจ้าจะคอยปกป้อง อยู่เคียงข้างเราเสมอ พระเยซูคือพระผู้ช่วยให้รอดของเรา อาเมน เอเฟซัส บทที่ 2 ข้อที่ 8 เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 8 ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็ด้วยพระคุณของความเชื่อ มิใช่โดยตัวท่านกระทำเอง แต่เพราะพระองค์ทรงประทานให้ ขอบคุณพระเจ้าค่ะพี่น้องคะวันนี้เราเดินในทางของพระคุณของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยให้เราหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ ที่รุมเร้าเข้ามาในชีวิตของเรา หลายๆปัญหาหลุดพ้นออกไปชีวิตของเราได้ ก็เพราะพระคุณของพระเจ้า ไม่ใช่จากตัวเราเองเลย ไม่ใช่เลย อาเมน ค่ะ เพราะพระองค์ผู้เดียวที่จะทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตเรา อัศจรรย์หมายถึงพระองค์ทำวิธีแปลกๆให้เราหลุดพ้นจากปัญหา หลุดพ้นจาก อะไรที่มันอยู่ในใจของเรา ให้เราหลุดพ้น แล้วเราก็เดินในทางของพระเจ้าในทางที่ราบรื่นได้ด้วย อาเมน สดุดีค่ะบทที่ 32 ข้อที่ 8 สดุดีบทที่ 32 ข้อที่ 8 จดทันนะคะ เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ พระเจ้าให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำและคำสอน คนที่ถ่อมใจและยอมจำนนเชื่อฟัง แล้วก็พึ่งพาความรอบรู้ของพระองค์เสมอ ค่ะสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึง 6 สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึง 6 จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนฉลาดจงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย พี่น้องคะ ความรู้สติปัญญาของเรามีจำกัด กำลังของเราก็น้อย ถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้า พระเจ้าจะทรงนำให้เราสำเร็จแน่นอน อาเมน และพระเจ้าก็ เป็นประโยชน์ที่มีแต่ชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ในปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วยค่ะ 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 8 ค่ะ 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 8 เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทาง เพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย พี่น้องคะเราเดินในทางของพระเจ้าแล้วเราจะพบกับสันติสุข ความสุขความบริบูรณ์ในชีวิตของเรา แล้วเราก็จะหลุดพ้นปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันร้ายๆเข้ามานะคะ เข้ามาแบบไม่ต้องเรียงคิวเลยบางทีเข้ามารุมๆเข้ามาเลยก็มีนะคะ เราเข้ามาแล้วปัญหาทุกอย่างนั้นพระเจ้าปัดปล่อยออกไปนะคะ พระเจ้าจัดเตรียมให้เราให้หลุดพ้นนะคะ แล้วเราต้องตอบแทนพระคุณของพระเจ้าโดยการเข้ามานมัสการพระเจ้า ถวายตัวรับใช้พระเจ้า มีส่วนรับใช้พระเจ้า ตอบแทนพระคุณของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงอวยพรเรา อาเมน โรมบทที่ 6 ข้อที่ 33 อย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาป ให้เป็นเครื่องในการอาธรรม แต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าเหมือนหนึ่งคนที่ขึ้นมาจาก ความตายแล้ว แล้วจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้านะคะ ในโรมบทที่ 6 ข้อที่ 33 ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะคะ พี่น้องคะ ให้เราที่จะให้แต่สิ่งดีๆที่สุดให้กับพระเจ้า คือการที่จะเข้ามาร้องเพลงสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ด้วยใจชื่นบาน ด้วยใจยินดี ถวายตัวถวายกายอย่างเต็มใจนะคะ พี่น้องคะ หันไปบอกคนข้างๆนะคะ วันนี้ท่านมาถูกทางแล้ว เป็นทางแห่งสันติสุข เป็นชัยชนะ ที่พระองค์ประทานให้ โยฮันบทที่ 4 ข้อที่ 6 พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา อาเมน พี่น้องคะ ในพระคำได้บอกเอาไว้ตรงตัวแล้วก็ชัดเจนเลยนะคะ เพราะพระองค์เป็นทางนั้น เป็นความจริง เป็นชีวิต กฎของกระจกคือย้อนกลับมา กฎของเวลาคือผ่านไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้จงเลือกใช้เวลากับพระคำของพระเจ้า ฉลาดที่จะนั่ง ฉลาดที่จะยืน ฉลาดที่จะเดิน โดยการตอบแทนคุณพระเจ้า ในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพระเจ้า อาเมน เราจะยืนขึ้นด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าในค่ำคืนนี้เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตา พระบิดาเจ้าข้ามอบสติมอบปัญญาให้กับเราที่จะฉลาดที่จะเลือก ฉลาดที่จะยืน ฉลาดที่จะเดิน และฉลาดที่จะนั่งกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์มอบสติมอบปัญญาให้กับเรา และพระองค์ทรงอยู่กับเราณสถานที่แห่งนี้ เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ เราจึงขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอเรียนเชิญอาจารย์นา